ดูต้นดูใบนะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้มีไม้กระโดงมาแนะนำนะครับ แบบนี้นะครับตอคู่สูงเมตรกว่านะครับสามร้อยบาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นไม้เข่งเสริมรากนะครับ ต้นสูงๆแบบนี้นะครับ มีราคาตั้งแต่เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน บาทนะครับ ความสวยสวยขนาดไหนท่านลองมาดูนะครับนี่ครับ ดูต้นดูใบนะครับ ดูลำตอเสริมนะครับ ทุกท่านนะครับที่เขาซื้อไปนะครับ ที่ปลูกตอเดียวไม่ขึ้นนะครับ ได้ไม้สองตอสามตอแบบนี้ไปปลูกนะครับ ส่วนมากก็จะงามกันหมดเลย การเลี้ยงของเรานะครับ เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ ต้นไม้ใบใหญ่ยอดเดินดี ตอใหญ่ต้นอวบต้นใสนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปดพันนะครับ ถ้าใครสนใจแล้วก็ สวนอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับพลอยสุวรรณพันไม้ อยู่ห่างนครนายกประมาณ สิบเอ็ด โลครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ